เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้เข้าติดตาม เพจชัชวาลยานยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีนัดไลฟ์สดกันอีกแล้ว วันนี้เราก็ มากับเจ้าตัวนี้เลย NMAX สองพันยี่สิบ วันนี้มาที่ร้านชัชวาลเลยนะครับ วันนี้มาลงที่ร้านชัชวาลแล้วสีแดงวันนี้ NMAX สองพันยี่สิบ มีด้วยกันทั้งหมดสี่สี สี่สีนะครับ มีสีเทา สีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็ตัวที่ผมนั่งอยู่นี้ สีแดงเลยครับ วันนี้นะครับมี ลูกค้าจองไว้แล้วคันนี้ พรุ่งนี้มารับรถครับ แต่ในไลฟ์สดเราได้เกริ่นไว้แล้วว่า หากลูกค้าอ่าหากลูกค้านะครับ จอง NMAX จอง NMAX สองพันยี่สิบ นะครับ จอง NMAX สองพันยี่สิบ อ่าในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็แคปแชร์ แคปแชร์ มีการแคปแชร์นะครับ เข้ามาติดต่อ จองรถที่ร้าน วันรับรถนะครับ พี่รับไปเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าสองชิ้น เลือกได้เราแถมให้ จะเป็นหม้อหุงข้าว เครื่องปั่น หม้อสุกี้ หรือว่าพัดลมนะครับ พี่เลือกได้เลย เราแถมให้สองชิ้นกันทันที วันนี้นะครับ NMAX สองพันยี่สิบ อ่ะ มันดียังไงครับ มันต่างจากตัว สองพันสิบเก้า อย่างไร พี่ๆหลายท่านคงรู้แล้ว ผมทราบแล้วนะครับ ว่ามันต่างกันอย่างไร พี่ดูด้านหน้า อ่า ด้านหน้านะครับ ปกติตัวเก่า อ่า ตัวเก่ามันจะออกเป็นเกล็ด แต่ตรงเนี้ยมันจะ เป็นเงานะครับ แล้วมันจะต้านลมได้มากกว่า อ่า มันจะต้านลมได้มากกว่า ซึ่งแรงต้านลมเสียดทานอ่ะ มันจะ เสยลมขึ้นไป อ่า ตัวนี้นะครับ และดูไฟหน้า พี่ดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้า อ่า ถูกออกแบบมาแนวสปอร์ต สวยงามนะครับ ตัวนี้ มีดวงตาด้วยเหมือนตาสองชั้นนะครับ ตัวนี้ อ่า เหมือนตาสองชั้น ตัวนี้นะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส เพิ่มมาทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง อ่า เพิ่มขึ้นมานะครับ รับประกันว่า เวลาพี่เบรกฉุกเฉิน เบรกฉุกเฉินนะครับ ไม่ต้องกลัวล้อล็อกอะไร เพราะว่าเรามีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ ตัวนี้รับรองประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับพี่ อ่ะพี่ดูไฟท้ายก่อน ไฟท้ายของเรานะครับเป็น แอล อี ดี อ่า แอล อี ดี ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ บวกกับไฟฉุกเฉิน มีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วย อ่า เขามีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วย ส่วน ส่วนตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับจะ มีมีอะไรมีที่ชาร์จแบตให้แบตเตอรี่นะครับมีที่ชาร์จแบตเตอรี่เหมือนรถยนต์เลยเพียงแค่พี่ซื้อเขาเรียกว่าอะไรตัวเชื่อม อ่าตัวเชื่อมนะครับ อ่าถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่า พี่ไปติดต่อซื้อได้อ่าถ้าเป็นในเขตอุตรดิตถ์ก็ไปหาซื้อตามแถวโฟนคอม อ่าแถวโฟนคอมมีขายอยู่นะครับพร้อมช่องช่องเก็บของอ่าช่องเก็บของมีด้วยกันสองช่องสองฝั่งเลยพี่ สองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมท อ่าเป็นกุญแจรีโมท สองพันสิบเก้า ก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมทเหมือนกันคงภาพเดิมไว้ อ่าส่วน น้ำมัน เวลาอ่าตัวนี้เป็นตัวทดลองนะครับตั้งโชว์ ช่างยังไม่ได้ประกอบเครื่อง ถ้าเวลาพี่กดอ่ามันก็จะเปิดฝาถังน้ำมันด้านล่าง สะดวกครับ ไม่ต้องลงจากรถเลยอ่าเพียงแค่ไปเปิดส่วนน้ำมันนะครับแนะนำเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับอ่ารับประกันจากช่าง แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับเพราะว่าจะดูแลเครื่องยนต์ได้ดีกว่าดูแลเครื่องยนต์ได้ดีกว่านะครับส่วนไฟหน้าอ่าไฟหน้าของ NMAX สองพันยี่สิบ ไฟหน้าจะเป็น Full แอล อี ดี อ่าพร้อมกับ อ่ามีไฟด้านข้างด้วยนะครับพี่ไฟด้านล่าง ตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นวันนี้อ่าโปรโมชั่นวันนี้เพียงแค่ พี่จองรถจองรถในไลฟ์สดของเราจองรถในไลฟ์สดของเรา NMAX เท่านั้น NMAX เท่านั้นนะครับจะเป็นสีไหนก็ได้สีเทา สีดำสีน้ำเงิน และ สีแดงอ่าเข้ามาจองเข้ามาจองที่ร้านชัชวาลยานยนต์สาขาไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาในตัวเมือง อยู่ตรงข้ามร้านรองเท้านครดาวเยื้องกับธนาคารกรุงไทยสาขาใหญ่นะครับอ่า หรือจะเป็นสาขาพิชัยอ่าและก็สาขาบ้านแก่งสาขาน้ำปาดสาขาไหนก็ได้นะครับพี่เข้าไปจองที่ร้านแล้วบอกว่าดูไลฟ์สดมาแต่ว่าพี่จะต้องมีหลักฐาน การไลฟ์อ่าแคปไว้นะครับการไลฟ์การชมไลฟ์การกดแชร์ ที่สามารถจองแล้วก็วันรับรถทำสัญญาผ่าน ผมแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้พี่เลือกได้เลยสองชิ้นเต็มที่กันไปเลยสองชิ้นนะครับ อ่าสองชิ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ลูกค้าที่ดูไลฟ์สดของเราเราก็มีเกมมีกิจกรรมมาให้เล่นมีเกมมีกิจกรรมมาให้เล่นด้านหลังนี้ครับของแถมเพียบโปรโมชั่นเพียบวันนี้พี่พี่จะเอาชิ้นไหนไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำอ่าแก้วน้ำนะครับมีตาโลโก้ยามาฮ่าอ่าโลโก้ยามาฮ่านะครับตาโลโก้ยามาฮ่ามีทั้งใบสีเขียวแล้วก็ใบสีฟ้า ใบสีเขียวและใบสีฟ้านะครับ พร้อมถุงก็มีนะครับวันนี้ร่วมสนุกกับเรา อ่ะแจกก่อนหนึ่งใบสีเขียวนี้แจกก่อนหนึ่งใบนะครับเพียงแค่ อ่าเพียงแค่เมื่อกี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับเป็น NMAX สีอะไรท่านแรกที่ตอบถูกสีอะไรนะครับที่ผมนั่งอยู่เมื่อกี้เนี้ยเป็น NMAX สีอะไรท่านแรกที่ตอบถูกติดต่อรับเลยครับแก้วน้ำสีเขียวร่วมสนุกกับเราง่ายๆแต่ว่ากติกาพี่จะต้องกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ ไลค์เลย อ่า ถ้าตอนนี้เรามีผู้ช่วยคอยดูอยู่นะครับถ้าเกิดมีพี่ตอบมาแล้วก็จะมี อ่าผู้ช่วยคอยบอกยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มี นับหนึ่ง นับหนึ่งนะครับนับสอง นับสาม สามนิดสามหน่อย อ่ายังไม่มีครับเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับอ่า วันนี้ NMAX พี่อ่า NMAX นะครับเข้ามาจองมาดูรถตัวจริงที่ร้านชัชวาลยานยนต์สาขาในตัวเมืองได้เลยวันนี้วันนี้เรามีสีแดงมาโชว์ สีแดงมาโชว์ครับอ่า ราคา ราคา อ่าราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ไอ้
แปดห้าเก้าร้อย
อ่าราคาอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าอ่า แปดหมื่น กว่านะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยที่ร้านชัชวาลยานยนต์สาขาในตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ NMAX สองพันยี่สิบ อ่า NMAX สองพันยี่สิบ นะครับร่วมสนุกกับเราของแถมของแจกเพียบ วันนี้นะครับ อ่าวันนี้เรามีอะไร อีก มาร่วมสนุกกับเรา วันนี้ แถมอีกอันหนึ่ง อันนี้หมวกแกนฟีโน่นะครับไม่เกี่ยวกับ NMAX หมวกแกนฟีโน่อ่าเราแจกไปหลายรางวัลแล้วหมวกแกนฟีโน่นะครับวันนี้ จากราคาปกติใบละ หนึ่งพัน บาทใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับร่วมสนุกกดไลค์กดแชร์กับเราสามารถแลกซื้อเพียงใบละห้าร้อยบาทครึ่งราคาเพียงใบละห้าร้อยบาทครึ่งราคานะครับท่านแรกเท่านั้นเพียง ตอบคำถามว่า ร้านชัชวาลยานยนต์ ตั้งอยู่อ่าตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านอะไร อ่าสาขาในตัวเมืองนะครับร้านชัชวาลยานยนต์ตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านอะไรนะครับปกติราคา หนึ่งพัน บาทสามารถแลกซื้อได้ในเพียงราคาห้าร้อยบาทเท่านั้น วันนี้วันเดียวในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ จะเลือกเป็นสีอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเขียวสีฟ้านะครับหรือว่าสีขาว จากราคา หนึ่งพัน บาทแลกซื้อได้ห้าร้อยบาทท่านแรกเท่านั้นที่ตอบถูกตอบว่าร้านชัชวาลยานยนต์ตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านอะไร ท่านแรกเท่านั้นนะครับที่ตอบถูกอ่าถ้าเกิดมีนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ inbox เข้าไปนะครับอ่าหรือว่าพี่สะดวกเข้ามาที่ร้านแต่ว่าจะต้องมีหลักฐานการไลค์การแชร์การไลค์การแชร์นะครับอ่าเข้ามาได้ รถในร้านของเรานะครับยามาฮ่าทุกรุ่นรับประกันห้าปีห้าปี ห้าหมื่น โลไม่ว่าจะถึงระยะไหนพี่เข้ามาก่อนได้มีรับประกันนะครับไม่ว่าจะเป็น หากแบตเตอรี่ ถามสอบถามพี่ช่างมาแล้วแบตเตอรี่รับประกันหกเดือน นับตั้งแต่วันที่พี่ออกรถไปเลยสมมติพี่ซื้อ NMAX วันนี้ NMAX วันนี้แล้วก็ พี่ใช้ไปภายในหกเดือนนี้แบตเตอรี่พี่เกิดปัญหาเสื่อมช่างตรวจสอบแล้วว่าเออจะต้องเคลม อ่าแต่จะต้องเป็นช่างที่ร้านนะครับอ่าช่างในเครือข่ายของยามาฮ่า อ่าช่างที่ร้าน ช่างประเมินแล้วว่าจะต้องเคลมเราเคลมให้ฟรีทันทีอ่า รถทุกรุ่นนะครับยามาฮ่านะครับห้าปี ห้าหมื่น โล ออกรถยามาฮ่านะครับไม่มีคำว่าเสียใจนะครับอ่าวันนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยไปพูดคุยกับ พี่ อ่า พี่ผู้จัดการร้านสาขาซะหน่อย อ่าวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ อ่าอันนี้ก็เจอกับพี่ยุ้ยนะครับ
เอ็มมี่ได้
อ่าพี่ยุ้ยทักทายลูกค้าหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่ยุ้ยคนสวยของเรานะครับอันนี้
มาแบบ ไม่ได้ทันตั้งตัวอีกแล้ว
อันนี้เราบุกกระทันหันเลยบุกประชิดตัวเลยนะครับวันนี้อ่าวันนี้นะครับมามาประจำสาขาอุตรดิตถ์นะครับมาเป็นอ่าผู้ช่วยประจำสาขาอุตรดิตถ์ผู้จัดการร้านนะครับ
เอ็มไม่ถ่าย
อ่าพี่เขาเขินๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่า เราไปดูด้านหน้าดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับในการออกรถนะครับยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับอ่าออกรถได้เลยโซนของแถมนี่ไงที่เราบอกว่า ออก NMAX สองพันยี่สิบ ที่เลือกได้เลยสองชิ้น เลือกได้เลยสองชิ้นนะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นหม้อสุกี้ หม้อสุกี้นะครับ กระติกน้ำร้อน เครื่องปั่นหม้อหุงข้าวหรือว่าพัดลมนะครับที่เลือกได้เลยสองชิ้นวันนี้ อ่าวันนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแต่ว่าเลิกงามยามดีในการออกรถนะครับ เลิกงามยามดีในการออกรถ รับประกันนี่เห็นไหมแถบด้านหน้า โซนยามาฮ่าทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนฟิลโน ดาวล้านดาวล้านง่ายๆครับดาวล้านง่ายๆเริ่มต้นดาวล้านอ่าดาวล้านนะครับเริ่มต้นดาวล้านดาวเพียง ห้าพันห้า ห้าพันห้า นะครับ ห้าพันห้า ที่เตรียม อ่าพี่เข้ามาที่ร้านนะครับพาคนค้ำมาด้วยเคสจะได้ผ่านง่ายๆนะครับเอาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนมามาที่ร้านเลย ห้าพันห้า ส่ง สองพัน นิดๆครับ สองพัน นิดๆอ่า สองพัน นิดๆนะครับตัวนี้จะมีอะไหล่แต่งโชว์อ่าอะไหล่แต่งโชว์หรือพี่เป็นแนวคิวบิกชอบคิวบิกนะครับตัวนี้ที่ร้านเราก็จะมีสองสี อันนี้เป็นตัวใหม่เลยสีใหม่เลยคิวบิก คิวบิกนะครับจะเป็นสีแดงตัวนี้ที่มาโชว์ จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยครับพี่วันนี้ อ่ารับประกัน รถเรามีเยอะนะครับทุกรุ่นในแบรนด์ยามาฮ่าทุกรุ่นเลยรับประกันนะครับเข้ามาที่ร้าน เข้ามาที่ร้านนะครับพี่ต้องการรุ่นยามาฮ่ารุ่นไหนนะครับต้องการยามาฮ่ารุ่นไหนบอกเราได้บอกเราเลยครับเราจัดให้ทุกรุ่นทุกสี อ่า ยกเว้นตัวที่ไม่ผลิตแล้วนะครับเราหาให้ไม่ได้ อ่าหรือว่าจะเป็นช่าง อ่า ช่างนะครับตามอู่นะครับที่ว่าต้องการอะไรที่ต้องการอะไรนะครับหรือว่าต้องการน้ำมันสั่งน้ำมันนะครับสามารถเข้ามาติดต่อสั่งที่ร้านได้เรามีส่วนลดพิเศษเลยสำหรับช่างนะครับ สำหรับช่างอ่าที่ต้องการอะไรอะไรจากแบรนด์ยามาฮ่าอ่าชิ้นไหนนะครับมาสั่งที่ร้านเราเรามีส่วนลดให้ช่างนะครับสำหรับช่าง ลดกันไปเลย อ่ะมีคนตอบมายัง
เมนไม่ขึ้นค่ะ
มีคนตอบมายัง
คอมเมนต์ไม่ขึ้น
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเสียใจจัง ดูได้ที่ไหน อ่ะอย่าไปดูย้อนหลังนะครับอย่าไปไล่ตอบให้ พอดีว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับถ้าทางเน็ตจะแรงจัดวันนี้สภาพอากาศนะครับเป็นใจมากครึมๆนะครับแต่รับประกันวันนี้เลิกงามยามดีในการออกรถ มาออกรถวันนี้เราก็มีของแถมให้นะครับมาออกรถวันนี้เราก็มีของแถมให้อ่าถ้าเป็นรุ่นอื่นรุ่นอื่นนะครับแบรนด์ Yamaha รุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ เอ็ม ที หนึ่งห้า M Slash นะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับพวกนี้มีโปรโมชั่นอยู่แล้ว เข้ามาติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ ทุกตัวมีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นดีๆ รับประกัน โปรโมชั่นเด็ดนะครับ อ่า M slash ส่วนลดช่วยดาว ส่วนลดรับส่วนลด แปดพัน เอ็ม ที สิบห้า ส่วนลด เจ็ดพัน ดาวที่ สองหมื่น พี่ ดาวที่ สองหมื่น อ่า ดาวที่ สองหมื่น นะครับ ถ้าพี่เตรียมเงินดาวมา สองหมื่น เราลดให้ เจ็ดพัน เงี้ย อ่ะ พี่ก็จ่ายเพียง หมื่นสามพัน จ่ายเพียง หมื่นสามพัน เอง อ่า พาคนค้ำมาด้วย พาคนค้ำมาด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เรื่องเคสผ่านเร็ว อยากให้เคสผ่านเร็วนะครับ พาคนค้ำมาด้วย อ่า ตอนนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ระหว่างช่างก็กำลังซ่อมรถนะครับ เป็น Aerox อ่า Aerox เข้ามาซ่อมนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขาย ขายตัวนี้ NMAX สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ร้านมีสีแดง NMAX สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ร้านมีสีแดง สามารถติดต่อดูตัวจริงได้ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ลูกค้าจองไว้เรียบร้อยแล้ว จองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มารับรถวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะครับ มารับรถวันพรุ่งนี้
ไปไปไป search มาเขาก็จะแจ้งไปแล้วเขาแจ้งว่าแบบ
อ่ะวันนี้นะครับเราก็ไลฟ์สดบอกโปรโมชั่นดีๆ แนะนำโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าทราบนะครับ อยากออกรถเข้ามาหาเราได้เลยปรึกษาเราจัดไฟแนนซ์ทุกไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ทุกไฟแนนซ์นะครับ พร้อมของแถมเพียบ รับประกันที่สะดวกแบบสดแบบดาว มาคุยกับเราได้นะครับอ่าหรือว่าที่จะจัดแบบไฟแนนซ์สี่ร้อยเก้าสิบบาท หรือว่าศูนย์บาทที่ชอบแบบไหนเข้ามาคุยกับเราก่อนนะครับ เคสจะผ่านหรือไม่ผ่านคุยกันได้ คุยกันก่อนได้นะครับ เข้ามาคุยกันก่อน รับประกัน ออกรถไปแล้วเราก็มีบริการอ่าบริการหลังการขาย รถเสียที่ไหนอ่าถ้าในเขตตัวเมืองอ่าในเวลาทำงานในเวลาทำการของเรานะครับ เราจะไปรับรถมาซ่อมให้ถึงที่เลย หรือว่าไปดูอาการให้ก่อนอ่าถึงที่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราดูแลหลังการขายทุกเคส ดูแลหลังการขายทุกเคสนะครับ ในเวลาทำการ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็น เจ็ดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับอ่าสำหรับครั้งต่อไปจะมีจะมีเรื่อง เรื่องราวดีๆ หรือว่ารถรุ่นไหน รุ่นไหนในแบรนด์ Yamaha มาแนะนำติดตามชมนะครับ เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดทุกวันจันทร์ พุธ เสาร์ อ่าช่วงเวลานี้อาจจะเจอใคร ที่ให้ความรู้แนะนำในเรื่องของ Yamaha เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอจบกับภาพของ NMAX สองพันยี่สิบ สีแดง ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ดำทองแล้วก็แดง พี่เอ็มเมื่อกี้เมียไม่ขึ้นอ่ะ เมียไม่มี แต่มันไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะแต่ว่าลูกค้าถามราคา NMAX ก็ให้ไปก่อน ลูกค้าบอกว่าทักแชทให้ด้วยจ้า